หนังสือเสียงเรื่อง วันไนท์หัวใจซ่อนรัก บทประพันธ์โดยเพียงพิมพ์พราว P.nas ให้เสียงภาค สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 ไม่อนุญาตให้สแกนหนังสือ หรือคัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด เพื่อทำฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเท่านั้น บทที่ 1 พักใจ อีกเพียง6 วันจะถึงวันที่นันชิสาไม่อยากให้มาถึง คือวันเข้าประตูวิวาห์กับชายหนุ่มที่ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้า และไม่อยากตามสืบตามหา ว่าใบหน้าของเขาเป็นอย่างไร จะสมกับที่ใครต่อใครบอกเธอว่า เขาหล่อมาก มีความสูงถึง 189 เซนติเมตร ร่างกายบึกบึน สมกับเป็นเจ้าของไร่ดวงดาหลา ไร่ชากาแฟ สวนไม้ดอกและสวนผลไม้ บนเนื้อที่กว่า 7,000 ไร่ ฐานะครอบครัวของเขาจัดอยู่ในขั้นเศรษฐี ว่าที่ผัวแกน่ะ หล่อไม่พอนะ ยังรวยดีกรีนักเรียนนอกเชียวละ โก้หรูอย่าบอกใคร ผู้หญิงนี่อยากได้เป็นผัวเกือบทั้งเมืองเลยนะแยม ใครได้เป็นผัวคือชนะเลิศ ยุวเรศพูดโน้มน้าวหลานสาว ใช่ perfect มากอย่างนี้ หาที่ไหนได้ แล้วแกก็โชคดีมากๆด้วยนะ ไม่ต้องไปวิ่งตาม วิ่งไล่ หรือว่าเพ้อฝันอยากได้เขาเป็นผัว ก็มีคนประเคนเข้าเป็นผัวให้แก ได้ทั้งผัวได้ทั้งเงิน สายพรผู้เสริม ดีขนาดนี้ทำไมยังไม่มีเมียละอา เป็นเก้งกวางหรือเปล่า ถ้าเป็นแล้วก็ หนูก็คือคนที่โชคร้ายที่สุด มีผัวทั้งที ดันเป็นแบบนี้ นันชิสาอดตั้งคำถามไม่ได้ โปรไฟล์เลิศขนาดนี้ เป็นโสด แถมถูกบังคับให้แต่งงาน เธอคงคิดเป็นอื่นยาก โอ๊ย จะสนทำไมว่าเป็นหรือไม่เป็น ถ้าเป็นก็เป็นการดีกับแกไม่ใช่หรอ แกก็ไม่ต้องนอนกับเขาไง แถมได้เงินอีก ยุวเรศตอบทันควัน คิดแค่ว่าแต่งงานกับเขาเพื่อเงิน เพื่อปู่ยอด เพื่อให้ทุกคนในบ้านได้ลืมตาอ้าปากได้ แล้วแกก็ไม่ต้องลำบากลำบน ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไปเป็นแม่เลี้ยงชี้นิ้วสั่งลูกน้อง คิดแค่นี้ก็พอ ใช่ คิดแค่นี้ก็พอ นึกถึงปู่ยอดคนเดียวก็ได้ จะได้มีเงินรักษาปู่ ซื้อของใช้ดีๆให้ปู่ใช้ ไม่ต้องไปขอมูลนิธิที่ไม่รู้ว่าจะได้ยี่ห้อไหนมา ถ้าปู่ใส่แพ้ก็ใส่ไม่ได้อีก และอาจทำให้เป็นผื่นด้วย สายพรโฟกัสตรงคนสำคัญ มีโอกาสก็คว้าไว้นะ ปู่จะได้สบาย ถ้าข้ายังสาวและสวยเหมือนเอง ข้าแต่งงานแทนเองไปแล้ว ก็ได้ค่ะหนูจะแต่งงานกับคุณแน็กแทนแพมเอง แม้ไม่เต็มใจแต่เมื่อนึกถึงปู่ยอดน้องชายของปู่เอี่ยม ปู่แท้ๆของตนที่เสียชีวิตตอนนั้นชิสาอายุ2 ปี และนับตั้งแต่นั้นปู่ยอดเป็นคนเลี้ยงดูตนมาจนจบชั้นปริญญาตรี โดยมีสองอาคอยช่วยเหลือ ยุวเรศกับสายพรดีใจมากที่นันชิสาตอบตกลง ยุวเรศรีบโทรศัพท์ส่งข่าวให้สุนันทา มารดาของหลานสาวให้รู้ว่า นันชิสาตอบตกลง เดิมทีเจ้าสาวไม่ใช่นันชิสาแต่เป็นสุภาวดี น้องสาวต่างบิดาที่มีฐานะร่ำรวยมากกว่า ทว่าตอนนี้ธุรกิจของพ่อเลี้ยงกำลังมีปัญหาหนักต้องการเงินมาต่อลมหายใจ คนช่วยเหลืออุดมศักดิ์ก็คือชาติชาย ปู่ทางด้านเจ้าบ่าวที่ยื่นข้อเสนอว่า จะช่วยเหลือเรื่องเงิน40 ล้านบาท ข้อแม้มีเพียงข้อเดียวคือสุภาวดีต้องแต่งงานกับนนทกรหลานชายของตน มีหรืออุดมศักดิ์จะไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ เรื่องไม่ง่ายตรงที่ว่าสุภาวดีมาตั้งครรภ์กับคนรัก อุดมศักดิ์ถึงกับมึนหนักมากจนหาทางออกไม่เจอ หากไม่ได้เงินก้อนนี้เขาก็คงล้มละลาย สุนันทาหาทางออกให้สามีด้วยการบอกว่าให้นันชิสาทำหน้าที่แทน โดยให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน2 ล้านบาท นางมั่นใจว่าลูกสาวคนโตต้องยอม เนื่องจากปู่ยอดผู้มีพระคุณของลูกสาวคนนี้ป่วยจำเป็นต้องใช้เงินในการรักษาตัว อุดมศักดิ์ปิดเรื่องเปลี่ยนตัวเจ้าสาวไว้มิดชิดมากไม่บอกให้ฝ่ายเจ้าบ่าวรู้ ตั้งใจจะบอกในวันงานวิวาห์ที่คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เนื่องจากถึงวันงานที่จัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว ประมาณว่ามัดมือชก และไม่ต้องกลัวว่าอีกฝ่ายจะยกเลิกงาน ส่วนเรื่องตอนไปลองชุดหรือเลือกของชำร่วย สุภาวดีไปตามปกติเพราะรูปร่างส่วนสูงของสองพี่น้องใกล้เคียงกัน สุภาวดีผอมกว่าเล็กน้อยเวลาลองชุดหล่อนจะเผื่อไซส์ให้พี่สาว พอถึงวันงานจะได้ใส่พอดีแค่นี้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็ไม่สงสัย เมื่อปลงใจแต่งงานแทนน้องสาวและได้เงินมาก่อน500,000 บาท นันชิสาขอลงมาพักใจ ทำใจเพราะไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวจะมีนิสัยอย่างไรเป็นเก้งเป็นกวางตามที่หล่อนคิดเองเออเองหรือไม่ หากพวกเขารู้ความจริงว่า ตนไม่ใช่เจ้าสาวที่ต้องการ ยังต้อนรับเป็นสะใภ้อยู่หรือไม่ หากไม่ นันชิสาเดาไม่ยากว่า ตนคงไม่มีความสุขแน่นอน ฉะนั้น ก่อนจะถึงวันนั้น ขอไปเที่ยวพักผ่อนให้สบายใจ สร้างกำลังใจให้ตัวเอง จังหวัดที่นันชิสาเลือกไปพักผ่อนคือจังหวัดภูเก็ต เป็นเวลา3 คืน 4 วัน นันชิสามาถึงโรงแรมที่ตนเลือกพัก เป็นโรงแรมระดับ4 ดาวละแวกหาดป่าตอง สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดนี้ หล่อนลากกระเป๋าเดินทางเข้าไปในตัวโรงแรม ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงเคาน์เตอร์เพื่อเช็คอิน ความที่วันนี้มีนักท่องเที่ยว เช็คอินและเช็คเอาท์ออกพร้อมกัน ทำให้ต้องรอตามคิว เธอจึงมานั่งรอบนโซฟา โซฟาตรงข้ามถัดไปประมาณ7 เมตร ชายร่างสูงใหญ่ในชุดลำลองแบบสบายๆ กางเกงยีนกับเสื้อยืดสีขาว สวมรองเท้าผ้าใบนั่งเล่นมือถืออยู่ ชายคนดังกล่าวเงยหน้าขึ้น ราวกับว่ามีใครจับคางตน ให้หันมองดูทิศทางเบื้องหน้า ทั้งที่เขาสนใจเกมในมือถือ นานร่วม10 นาที ภาพสตรีในจุดที่สายตาโฟกัสได้แบบทางตรง เห็นหน้าหล่อนชัดเจน หล่อนไม่ใช่คนสวยถึงขั้นเหลียวหลังมอง แต่เป็นคนสวยแบบธรรมชาติ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตา จะมีเพียงริมฝีปากที่ทาลิปสติกสีชมพูอ่อนแบบมันวาว ทว่ากลับดึงดูดในตาเขาให้หยุดที่หล่อน ยิ่งตอนนี้หล่อนมองเขาตอบกลับมา สองสายตาสบประสานกันอย่างไม่ตั้งใจ หัวใจของเขาเต้นเร็วมาก ทั้งที่เจอสตรีมากหน้าหลายตามาเยอะ แต่ไม่มีใครทำให้เขาเกิดความรู้สึกว้าวในใจได้เลย เมื่อเทียบเท่าสตรีคนนี้ คนถูกมองใจสั่นยิ่งกว่า สั่นและตื่นเต้นราวกับพบเจอสิ่งของมีค่าที่ตามหามานาน ที่จู่ๆก็พบเจอโดยไม่ตั้งใจ เขาไม่เพียงแค่มีความหล่อโดดเด่น ดวงตาสีนิลมีเสน่ห์มาก กระตุกหัวใจนันชิสาให้สั่นไหว เกิดความเขินอายจากการถูกมองไม่วางตา อยากถอนสายตาจากเขา ทว่าร่างกายก็ไม่ยอมทำตาม พนักงานแผนกต้อนรับที่เดินมาหาชายคนนั้น คล้ายระฆังพักยก ให้สองสายตาถอนออกจากกัน นันชิสาหันไปมองที่เคาน์เตอร์ และเมื่อเห็นว่ามีลูกค้ายืนอยู่เพียงคนเดียว เธอจึงลุกเดินไปเช็คอินเข้าพัก โดยมีสายตาของชายคนนั้นตวัดมองเพียงนิด ก่อนหันไปสนใจคู่สนทนา ที่เวลานี้เดินตามพนักงานยกกระเป๋าไปยังลิฟต์โดยสาร เพื่อพาหล่อนไปส่งที่ห้องพัก ในเวลา 17 นาฬิกาห้องพักของนันชิสาอยู่ที่ชั้น 7 หมายเลขห้อง 703 ห้องข้างกันเป็นหมายเลข 705 สองห้องนี้เป็นห้อง connecting หรือห้องสำหรับครอบครัว ภายในห้องมีประตูเชื่อม สามารถเปิดหาเข้าถึงกันได้ แต่หากห้องข้างกันไม่ได้มาแบบครอบครัว ประตูเชื่อมจะถูกปิด และในแต่ละห้องจะมีลูกบิดปิดล็อก กลอนตัวใหญ่ล็อกอีกชั้น ผู้พักจึงวางใจ สบายใจได้หากพักห้องนี้ หลังจากนอนเอกเขนกในห้องนานหลายชั่วโมง นันชิสาที่เผลอหลับไป ก็ลุกขึ้นอาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่ ตั้งใจว่าจะออกไปเดินเล่น หาของกินอร่อยๆตบท้ายด้วยการนั่งดื่ม นั่งฟังเพลงในผับ บาร์หรือร้านเหล้า แล้วแต่ว่าหล่อนอยากเข้าร้านแบบไหน ห้องหมายเลข 705 ชื่อลูกค้าที่เข้าพักมีนามว่านนทกร เขามี plan พักที่นี่5 คืน 6 วัน ซึ่งผ่านมา2 คืนแล้ว เป็น3 วันที่น่าเบื่อหน่ายมากๆ ช่วงเช้าหลังกินมื้อเช้าเสร็จ เขาก็ออกไปเดินเล่นรอบๆ ก่อนกลับเข้าห้องพัก นั่งๆนอนๆเล่นเกม โดยไม่คิดออกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆที่ขึ้นชื่อ หรือแม้แต่นั่งเรือไปเยี่ยมชมเกาะต่างๆ ให้สมกับหลบมาพักใจ เย็นนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่นนทกรตั้งใจไปหามื้อเย็นกินสักที่ จากนั้นก็เข้าผับเข้าบาร์นั่งฟังเพลง ดื่มให้หนักเพื่อที่ตนจะได้หลับสบาย ไม่ต้องคิดมากเรื่องวันชื่นคืนสุข ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทว่าสำหรับเขามันคือวันแห่งความทุกข์ วันที่เปรียบประดุจกระโจนร่างลงสู่ขุมนรก ประตูห้องพักสองห้องเปิดพร้อมกัน ราวกับนัดหมาย ก่อนลูกค้าที่เข้าพักก้าวเดินออกมา เมื่อต่างฝ่ายต่างเห็นว่ามีคนเดินออกมาจากห้องด้านข้าง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะหันมองหน้ากัน บังเอิญหรือพรหมลิขิต เป็นอีกครั้งที่สองในตาไม่เคลื่อนไปจากใบหน้าของกันและกัน ครั้งนี้ได้มองเห็นกันใกล้กว่า ในระยะไม่ถึง2 เมตร คราวนี้หัวใจนนทกรและนันชิสาต่างเต้นแรงและเร็ว ต่างคนต่างยืนมองหน้ากัน โดยไม่คิดหันหน้าหนี หรือเดินไปให้พ้นจากจุดนี้ บทที่2ไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธอ เดิมทีคิดว่าจะเดินเที่ยว กิน ดื่ม ตามลำพัง แต่เมื่อก้าวออกจากห้องพัก นันชิสากลับมีเพื่อนร่วมทำกิจกรรมตามตั้งใจ คนนั้นคือผู้ชายข้างห้องที่เจอกันตรงล็อบบี้และหน้าห้อง ทั้งสองทำความรู้จักกันเล็กน้อยเพียงแค่ถามชื่อเล่นของแต่ละคน และเมื่อรู้ว่าต่างคนต่างมาเที่ยวแบบตามใจฉัน อยากไปไหนก็ไป อยากกินอะไรก็กิน อยากเที่ยวก็เที่ยวไม่อยากออกไปไหนก็นอนอยู่ที่โรงแรมนนทกรจึงกล่าวชวนนันชิสาให้ออกไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตอบตกลงกับคนแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จักกันได้อย่างง่ายดาย ลืมคำสอนว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า สำหรับเขาคนนี้นันชิสากลับเชื่อใจ สะดวกใจไปไหนกับเขามากอย่างไร้เหตุผล ร้านอาหารตามสั่งจานละ70 บาทเป็นร้านที่นนทกรกับนันชิสาเลือกจะฝากท้อง โดยต่างคนต่างจ่าย อิ่มท้องแล้วทั้งคู่ก็มาเดินเล่นกันตรงชายหาด มองธรรมชาติในเวลาพระอาทิตย์ตกดิน บอกลาหน้าที่ในตอนกลางวันเพื่อให้พระจันทร์ได้ทำหน้าที่แทน สองหนุ่มสาวหยุดยืนหันหน้ามองไปยังทะเลสะท้อนสีส้มนวลตา ดวงตะวันส่องแสงกล้าอ่อนแสงลงเป็นสีส้มดวงใหญ่ ลดระดับลงเรื่อยๆ ภาพตรงหน้าคล้ายเทพแห่งความร้อนกำลังจมตัวสู่ท้องทะเล เป็นภาพง่ายๆแต่สำหรับคนมองกลับมีหลากหลายอารมณ์นนทกรกำลังมองเช่นกัน ทว่าเขาไม่ได้มองการผลัดเปลี่ยนเวลา สายตาของเขามองเสี้ยวดวงหน้าของนันชิสา หล่อนยิ้มบางๆเส้นผมปลิวไปตามกระแสลมกระทบดวงหน้า แสงสว่างที่ลดระดับลงเรื่อยๆเป็นองค์ประกอบสำคัญ โน้มนำความรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์น่าค้น